อ่าเริ่มต้นก็คือ ปรับกายปรับใจของเราให้สบาย ภาวนาสัมมาอรหังค่ะ แล้วก็นึกถึงองค์พระพระประธานที่อยู่ข้างหน้าเรา เราก็พยายามนึกว่าตัวเราเป็นองค์พระองค์พระเป็นตัวเรา พอเรานึกอย่างนี้ได้ร่างกายเราเหมือนเหมือนปรับ auto อะค่ะปรับ auto เลยแค่เรานึกว่าเราเป็นองค์พระอย่างเนี้ยตัวเราก็เหมือนร่างกายมือเอยร่างกายเราก็ปรับไปตามอย่างเนี้ยค่ะ ก็ทำให้เรานั่งสบายขึ้นแล้วก็นั่งได้นานขึ้น นั่งก็ดีเกือบทุกรอบค่ะ ตลอดเวลาช่วงที่นั่งก็คือ เราอยากนั่งต่ออีก มันเป็นความสงบภายในอะค่ะ ซึ่ง ถ้าคนไหนที่ได้นั่งได้สัมผัสจริง ๆ จะได้รับรู้ เหมือนที่ พี่ๆผู้ประสานงานหรือว่า หัวหน้าชั้นได้บอกว่านั่งสมาธิไม่ใช่แค่ ศาสนาพุทธที่นั่งได้ ทุกคนก็คือสามารถนั่งได้หมด อารมณ์ก็ก็เหมือนแบบว่า เรานั่งแล้วเรา เรามีความสงบภายใน มันดีกว่าเราได้วัตถุได้สิ่งของต่างๆอีกค่ะ มันเหมือนว่า ชีวิตของเรามันเจออะไรเรื่องราวมาต่างๆอะแต่พอเรามานั่งสมาธิแล้วเกิดความสงบภายในทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกดีๆ ที่สื่อออกไป ต่อสภาพแวดล้อมเอยต่อคนรอบข้างเอยอย่างเนี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นความสุขที่บอกไม่ถูกแต่อยากให้ทุกคนแบบได้นั่งบ่อยๆ <chuckles>
อ่ามารอบนี้นะคะก็ที่นี่เนี่ยบรรยากาศทุกอย่างสัปปายะมาก มันเหมือนเราได้มา detox detox ร่างกายด้วยเพราะว่าได้มาทานอาหารดีๆอิ่มอร่อยทุกมื้อแล้วก็มารับอากาศสดชื่นคือไม่ต้องบินไปไกลถึงยุโรปนะคะจิตใจของเราก็จะได้พักผ่อนเพราะว่าพอเราอยู่ในธรรมชาติที่ผ่อนคลายใจเรามันก็จะเบาสบายไปโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรเยอะค่ะนั่งสมาธิทุกครั้งเนี่ย มันคือการ set zero มันคือการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง ไม่ว่าเราจะเคยนั่งได้ดีแค่ไหนก็ตามแต่พอเรามานั่งหลับตาแล้วเนี่ยคือใจต้องไม่ไปอยากได้ความรู้สึกว่าฉันเคยนั่งดีฉันอยากจะนั่งได้อารมณ์แบบนั้นอีกอยากจะเอาอย่างนั้นถ้าความอยากเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ย ใจมันไม่เป็นกลางแล้วไม่ได้ มันต้องปล่อยวางทุกอย่างจริงๆอย่างที่พระอาจารย์บอก แล้วก็ ใช้ความ สม่ำเสมอพอประคองใจไปได้แล้วก็ ก็ประคองไปอย่างนั้นเหมือนเครื่องบินค่ะเวลาเวลาเครื่องบินมัน take off ขึ้นมาแล้วเนี่ยตอนที่มันลอยลำแล้วมันจะไปแบบ smooth เราก็ต้องประคองใจให้มัน smooth ไปเรื่อยๆแล้วพอปฏิบัติเสร็จ หมดรอบ ก็ต้องมาสังเกตว่าเออเราทำอะไรตรงไหน ยังไม่โอเคหรือเปล่าอ่าเช่นเช่นถ้าง่วงกินข้าวมากไปหรือเปล่า หรือว่าฟุ้งเออพูดกับเพื่อนมากไปหรือเปล่าก็ต้องรู้จักสังเกตแล้วก็เอามาปรับปรุงจะทำให้การนั่งของเราดียิ่งขึ้นค่ะปฏิบัติธรรมรอบนี้นะคะเราใจหยุดใจนิ่งเบาสบายคือเรารู้สึกว่าไม่อยากให้พระอาจารย์ให้พรเราอยากนั่งต่อไปเรื่อยๆในใจก็เอ้ยพระอาจารย์เดี๋ยวพึ่งนะมันกำลังดีอยู่ <laughs> คือความรู้สึกของการนั่งสมาธิแล้วใจมันสงบนิ่งนะคะมันจะแตกต่าง กับความสุขทางโลก ความสุขทางโลกเนี่ย มันอยากได้แล้วมันก็จะอยากได้มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆมันจะไม่รู้จักพอมันไม่อิ่ม แต่ความสุข ของใจเราที่มาปฏิบัติธรรมได้นั่งสมาธิเนี่ย มันจะหยุดแล้วมันก็พอ มันจะมีความสุข อยู่ตรงนั้นอ่าเราจะไม่อยากไปแสวงหาอะไรข้างนอกเพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยงเราให้เราต้องมีความสุขไม่ต้องซื้อของไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยวุ่นวายลำบากหาแต่ว่ามันอยู่ข้างในใจของเราแค่หยุดให้มันถูกส่วนให้มันพอดีก็เป็นความสุขที่หาอะไรมาเทียบไม่ได้นะคะ
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมายนอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉัน ขออะไรได้อย่างฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอ แต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
ได้แต่มองขอบฟ้าที่มันห่างไกล ถึงแม้เราจะไม่ได้พบเจอกันอย่างไร มีหลายสิ่งเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่เธอยังเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างใจ
ยังเก็บเธอไว้อยู่ในใจฉัน ไม่ว่าตอนลืมตาหรือว่าในฝัน และแม้ว่านานแค่ไหน เรื่องราวของเธอและฉัน
อยากจะ ชวนชวนทุกๆคนนะคะ ถ้าได้โอกาสก็มาที่พนาวัฒน์แต่ถ้าเรายังไม่มีโอกาสได้มาก็นั่งสมาธิที่บ้านของเราตามเสียงนำนั่งของพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะ เราจะรู้ว่าความสุขภายในที่แท้จริงมันเป็นยังไงค่ะ
ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ได้เปิดโอกาสให้ตัวเอง เราไปเที่ยวทางโลกกันมาเยอะแล้ว แล้วก็อยากจะบอกว่าเราเที่ยวยังไงนะคะ ในทางโลกอ่ะเขาก็สร้างที่ท่องเที่ยวขึ้นมาใหม่ ไม่รู้จักหมดจากสิ้นค่ะ ไม่มีวันเก็บหมดขอบอกเลยนะ เอาเวลาตรงนั้นนะคะ แบ่งส่วนหนึ่งมามาเที่ยวทางนี้อ่ามาพักกายพักใจ มาอยู่กับตัวเอง มาได้สงบจิตสงบใจแล้วก็ มาหยุดหยุดอย่างแท้จริง สิ่งที่ได้มันเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง แล้วก็เป็นประโยชน์กับจิตใจของเรา เหมือนการมาชาร์จแบตอ่าใช้ใช้แบตก้อนนี้แบตหัวใจใช้มาทั้งปีนะคะ มันมันเจอเจอเรื่องราวมาเยอะ มันมีความหมักหมม มันมีความ อยากได้อยากมีอยากเป็นเยอะแยะไปหมดเลย แต่พอมาตรงนี้เรามาดีท็อกซ์มันออก เหมือนมาล้างใจ ไปที่อื่นล้างใจให้เราไม่ได้นะคะ ต้องมาที่นี่ที่เดียว
กฐินที่ผ่านมาเราก็ได้ไปทอด ยี่สิบสอง วัดค่ะทั้งหมดก็คือไปเป็นเจ้าภาพทุกวัดเลย มีความปลื้มตรงที่ว่ามีวัดหนึ่งอะค่ะที่ เก้าสิบเก้า ปีเนาะปีที่ร้อยก็เพิ่งมีกฐินของเราไป ทั้งชาวบ้านทั้งพระอาจารย์ก็คิดว่า ไม่เคยมีกฐินมาก่อน <laughs> ความปลื้มก็อยู่ตรงที่ว่าทุกคนแบบดีใจมาก แล้วก็มาสวัสดีเรา แล้วก็บอกว่าปีหน้ามาอีกนะอย่างเนี้ยค่ะ ซึ่ง ถ้าไม่ได้กฐินของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ปัจจัยของเราเราก็ ที่นั่นก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมีกฐินเลยอะค่ะ
และก็โปรเจกต์ในอนาคตนะคะ เราจะมีทอดผ้าป่า สี่หมื่น วัดเลย อันนี้ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ เพราะว่า อายุขัยมนุษย์ยุคนี้เฉลี่ยมันมีอยู่แค่ เจ็ดสิบห้า ปีเท่านั้น ถ้าเทียบหนึ่งไม้บรรทัดนะ เป็น เจ็ดสิบห้า ปี เท่าอายุเรา ต้องทบทวนแล้วนะคะ ว่าตอนนี้ตัวเราอะเดินทางมาถึงตรงไหนของไม้บรรทัดแล้ว โลกเรามันไม่ได้มีอะไรการันตีนะคะ ว่าอายุมากต้องจากโลกนี้ไปก่อน สมัยนี้ในข่าวอายุน้อยก็เกิดเหตุให้ต้องจากโลกนี้ไปได้เหมือนกัน หลวงพ่อมอบ โอกาสอันยิ่งใหญ่ให้พวกเราแล้วให้รีบคว้าไว้เลย อย่าปล่อยให้มันพลาดไปนะคะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าโครงการดีๆแบบนี้จะหวนกลับมาหาเราอีกหรือเปล่า และเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะมีลมหายใจอยู่ถึงวันนั้นหรือเปล่า ใครได้ยินได้ฟังโปรเจกต์ดีๆแบบนี้แล้ว ก็ต้องทุ่มลงไปนะคะ ทุ่มให้สุดตัว ทุ่มให้สุดหัวใจไปเลย เท่าที่เราสะดวก เท่าที่เราไหว แล้วก็เอา เอาตัวลงไปด้วยนะคะ เอาตัวลงไปร่วมแรงร่วมใจด้วย เท่าที่เราจะทำได้ มันจะยิ่งทำให้ความปลาบปลื้มในบุญของเราอ่ะสมบูรณ์แบบมากที่สุดเลยค่ะ
รู้สึกว่าเป้าใหญ่มากเลย <laughs> อะไรที่เป็น บุญที่วัดก็คือตั้งแต่เข้ามาวัดมาค่ะ ไม่เคยได้ยินสักครั้งเลยว่าเป็นบุญที่เล็กน้อย มีแต่ได้ยินที่ว่าบุญใหญ่นะ เราอย่าขาดนะ อันนี้ก็คือบุญใหญ่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบุญที่เราตั้งเป้าไว้ว่า ไม่ว่าจะบุญใหญ่แค่ไหนเราต้อง รวบรวมปัจจัยของเราให้เต็มที่ แล้วก็นอกจากปัจจัยแล้วตัวเราเองก็ต้องมาค่ะ ไม่ให้ตกบุญ ให้ตามให้ได้ทุกๆบุญนะคะ ใช่ค่ะ อยากจะ กราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะที่ ได้ ให้ธรรมะดีๆให้มีสถานที่ปฏิบัติธรรมดีๆ แล้วก็ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ ให้เราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต <laughs> รู้สึกว่าเราอยู่ไกลขนาดไหนเรายังได้มาทำบุญแล้วก็ได้มาแบบสะดวกสบายเพราะว่า มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ให้สถานที่ดีๆ ให้มีผู้นำบุญประสานงานให้เรามาแบบ ไม่ต้องหลงทางไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องแบบว่าเราจะมายังไงนะวัดตั้งใหญ่แต่ว่าได้ผู้ประสานงานที่ ให้มาทำบุญเต็มที่เต็มกำลังอย่างนี้ค่ะจะขอน้อมถวายบุญกฐินสามหมื่นวัดแล้วก็บุญทุกๆบุญที่ลูกๆได้ตั้งใจ กระทำไว้ดีแล้วก็ขอน้อมถวายบุญนี้เป็นกตัญญูบูชาพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยแล้วก็ให้หลวงพ่อเป็นร่มโพล่มชัยให้ลูกๆบุญใด ที่หลวงพ่อได้ตั้งเป้าไว้ได้สร้างผังไว้ก็ขอให้ลูกๆได้สร้างบุญทุกๆบุญไม่ให้ขาดตกบกพร่องแม้แต่บุญ เล็กน้อยได้ทำบุญทุกๆบุญเต็มที่เต็มกำลังทั้งปัจจัยแล้วก็กำลังใจแล้วก็ร่างกายด้วยค่ะ
อยากกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ จากหัวใจลูกๆทุกๆคนเลย เอ่อลูกๆปลาบปลื้มในบุญต่างๆนะคะ ที่หลวงพ่อมอบให้ แล้วพวกเราเนี่ยก็ตั้งใจที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยในฐานะลูกของหลวงพ่อ ให้งานหลวงพ่อทุกอย่างนะคะ สัมฤทธิ์ผล และก็ขอน้อมนำบุญทุกๆบุญที่เกิดจากความสำเร็จในแต่ละโครงการนะคะ โดยเฉพาะบุญกฐินสามหมื่นวัดที่เพิ่งผ่านมา บุญที่พวกลูกๆทำมาทั้งชีวิตจนถึงวันนี้นะคะ ขอน้อมนำบุญทั้งหมดเลย น้อมถวายบูชาธรรมหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อนะคะมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ไปนานๆ แล้วก็ให้หลวงพ่อมีพลังใจที่เข้มแข็งเอาชนะฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างที่เข้ามา ให้หลวงพ่อประสบความสำเร็จในทุกโครงการที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ตามเป้าหมายของหลวงพ่อ เกินควรเกินคาดทุกๆโครงการเลยนะคะกราบขอบพระคุณหลวงพ่อค่ะ
สบายดีสำหรับไผเนาะที่กำลังแบบแนมหาบ่อนปฏิบัติธรรมเนาะปฏิบัติธรรมผักกายผักใจเจ็ดมื้อนั่งสมาธิเนาะแล้วก็ให้ทานรักษาศีลแนะนำเลยเด้ออยู่ที่เชียงใหม่ประเทศไทยเนาะคันว่าสิมาแนวใดเนาะติดต่อมาก็ได้เดี๋ยวสิมาเป็นหมู่เนาะแล้วก็ ให้มา เบิ่งบรรยากาศ อีกบ่อนหนึ่งเนาะ อ่าการที่เฮามาเฮาก็จะได้อิหยังหลายๆอย่างเนาะได้เติมกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็ได้เปิดโลกแล้วก็ได้รู้ว่าอ้าวยังมีบ่อนปฏิบัติธรรมที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ชวนชวนเพื่อนๆหมู่ๆทุกๆคนเด้อที่อยากมาปฏิบัติธรรมเนาะเดี๋ยวมาพร้อมกัน